ตกเดี๋ยวตก เอามาจากไหนเนี่ย
ระวังนะระวัง ดูบิดดูโค้งเลย โอ้โห
โอ้ยดูต้นไม้ต้นนั้นดิ
หักข้อศอก
ใหญ่มากอ่ะ
ใช่แล้วเอ็นด้วย
ใหญ่มากอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
ทำไมตอนขึ้นดูกระบะเต็มเต็มตอนนี้เหลืออยู่ครึ่งเดียวข้างหลังว่าง ข้างหลังว่างใช่ไหม
โอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้
ล้อเล่นนะเนี่ย
ดู
อ่ามันหล่นได้นะ
โอ้ดูเมืองดูเมืองดูเมือง เนี่ยอยู่บนสวรรค์อันนี้จุดชมวิวไอ้จุดชมวิวนี่จุดชมวิวทางขึ้นเนี่ยเห็นไหม จุดชมวิว โอ้ยโทษทีโทษที เนี่ยดูขวามือขวามือซ้ายมือ ยอดเขา นั่นน่ะ
อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
เอ้ย
ดูพี่นี่พี่อยู่หลังกระบะ พี่มาอยู่หลังกระบะแล้วจะให้พี่ถ่ายรูปเหรอ
นู่นน่ะข้างเมืองข้างหน้าข้างหน้าเมืองข้างหน้า โอ้หักศอกตรงเนี้ย ต้องค่อยๆลง ค่อยๆไต่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
โอ้ยพี่จอร์จ พี่ดำบอกว่าตอนลงมันขอแค่ขา
อุ้ยอุ้ย ดูดูสันดูหักโค้งหัก
ลงมากองอ่ะ
เฮ้ย
นี่
ตัวใหญ่ๆยังไหล
ขนาดตัวเล็กกว่าภูเขานิดเดียวอะ
ยังไหลไปไหลมา
เอาไม่อยู่แล้ว
อุ้ยอุ้ย นี่ดูทางลงให้ดีชันขนาดไหน แวบ โอ้โห มันเซาะ น้ำมันเซาะ โอ้ยเบาหน่อยละ